จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามี โครงการพระราชทานนามีสร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชนสละเวลาอุทิศตนไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามีโครงการพระราชทานนามีสร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
้ ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหนสมัครใจร่วมทำความดีรู้รักรู้สามัคคีปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ด
จิตีอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามีโครงการพระราชทานนามีสร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชนประชาชนร่วมมือร่วมใจ สร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามีโครงการพระราชทานนามีสร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ครับสวัสดีครับครับผมร้อยตรีเกิดเกียรติคงรุ่งจิตอาสาพระราชทานกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบห้าชื่อเล่นหมวดกายครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็มาอยู่กันที่หมู่ที่สองตำบลนากระตาม อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดปากแพรกเราจะพาท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมารับชมการทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่ ของวัดนะครับ ซึ่งก่อนที่จะพาท่านผู้ชมทางบ้านไปรับชมการทำกิจกรรมนะครับก็อยากอยากจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้พวกเราต่อไปนะครับรวมไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านที่ต้องการอยากจะร้องทุกข์หรือให้เราช่วยเหลือในเรื่องอะไรนะครับสามารถติดต่อมาได้สามช่องทางดังนี้นะครับคือช่องทางที่หนึ่งคอมเมนต์มาใต้ไลฟ์สดเรานะครับหรือว่าช่องทางที่สอง inbox มาทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับ ส่วนขั้นตอนอ่าช่องทางที่สามนะครับคือ สายด่วนหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ครับเดี๋ยวก็เราจะพาท่านผู้ชมไปรับชมการทำกิจกรรมด้านในนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับทางกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบห้านะครับก็ได้จัดกำลังพลจิตอาสานะครับมาช่วย พัฒนาทำความสะอาดพื้นที่ของวัดปากแพรกนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลนากระตาม อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับ วันนี้กิจกรรมหลักๆนะครับก็คือกวาดขยะกวาด ใบไม้แล้วก็ ล้างบริเวณ รอบๆพระอุโบสถนะครับของวัดปากแพรก ซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบห้านะครับทำอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นการร่วมกิจกรรมกันนะครับระหว่างหน่วยงาน ของท้องถิ่นนะครับ รวมไปถึงหน่วยงานของทหารนะครับ วันนี้นะครับก็จะมี ทางประชาชนจิตอาสาของระดับของตำบลนะครับมาช่วย แล้วก็น้องๆทหารแล้วก็กำลังพลทั้งนายสิบนายทหารนะครับของหน่วย ก็ เราก็จะใช้ ใช้เครื่องฉีดน้ำนะครับฉีด ล้าง คราบดินคราบฝุ่นนะครับบริเวณรอบพระอุโบสถนะครับ ซึ่งการทำกิจกรรมครั้งนี้นะครับเราก็ได้รับการประสานมาจาก องค์การบริหารส่วนตำบลนากระตามนะครับ ทาง อบตนากระตามนะครับเขาจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนานะครับแล้วก็อยากให้ ทหารมาร่วมด้วยนะครับเราก็เลยจัด ชุดจิตอาสาพระราชทานของหน่วยนะครับมา ร่วมทำกิจกรรมครั้งนี้นะครับ สำหรับกิจกรรมจิตอาสานะครับของหน่วยเรานะครับ ก็จะดำเนินการต่อเนื่องทุกเดือนนะครับ ก็ท่านผู้ชมทางบ้านสามารถติดตามรับชม ได้ในช่องทางของ การไลฟ์สดในเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับ เดี๋ยวเสร็จจาก การทำความสะอาดรอบพระอุโบสถนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่รอบๆของวัดนะครับ ในส่วนอื่นๆอีกนะครับ ซึ่งพื้นที่ในอำเภอท่าแซะและอำเภอปะทิวนะครับ เป็นพื้นที่รับผิดชอบ ของกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบห้านะครับ เราก็จะพยายามทำกิจกรรมร่วมกับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดนะครับ วันนี้นะครับทางหน่วยก็จัดกำลังพล รวมทั้งนายทหารนายสิบและน้องๆพลทหารนะครับ ประมาณยี่สิบนายนะครับมาร่วมทำกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ครับตอนนี้นะครับก็ เราก็ได้รับการสนับสนุนรถน้ำจากอบต.นากระตามนะครับมาช่วยฉีดล้าง พื้นนะครับก็จะทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คาดว่างานก็น่าจะเสร็จเร็วขึ้นเพราะว่า ได้รถน้ำมาช่วยนะครับ ซึ่ง ก็ได้ประสานกับอบต.นากระตามไว้ครับว่าขอรถน้ำมาช่วยฉีดนะครับ เดี๋ยวไปด้านในนะครับก็กำลังฉีดน้ำอยู่ครับ นี่ก็มีเจ้าหน้าที่ของอบต.นากระตามนะครับมาช่วย เพิ่มอยู่นะครับ เอานี้ครับก็จะได้เห็นถึงความร่วมมือของทั้งคนในชุมชนนะครับของทหาร หน่วยงานของราชการในท้องที่นะครับ ซึ่งวัดเองนะครับก็เป็นที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชนนะครับเราก็ควรที่จะให้ความสำคัญแล้วก็ช่วยกันทำนุบำรุงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ที่เขากำลัง <coughs> ล้างพื้นทำความสะอาดอยู่นะครับ วันนี้นะครับคาดว่าก็จะ ทำความสะอาดลานรอบๆพระอุโบสถนะครับ ถ้า เวลา ไม่เย็นมากก็ก็จะมาทำความสะอาดศาลาข้างวัดอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของอุโบสถรอบอุโบสถนะครับ ก็กำลังฉีดน้ำไล่ไล่ทำความสะอาดอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่า พื้นพื้นรอบอุโบสถก็จะมี คราบดินคราบฝุ่นจำนวนเยอะนะครับ ก็ได้ รถ น้ำของอบตนากระตามมาช่วยครับ ก็ทำให้ทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ไวขึ้น
มันไปเหรอฝั่งนู้นมันไปเหรอ ไปฝั่งนี้ไปแน่ ไปทางไหนล่ะ ไปไหนเหรอไปเหรอ
อ่ะ โอ้เด็กเลย เราต้องพาลูกชายไปผ่าเตี้ยนเด้อ <laughs> ไปได้กันนี่มีทุกวันไม่ผ่อนเว้ย
มาไหมคะ
พอลงไปได้กันแล้ว อ๋อ มาตักด้วย ถึงไอ้อื่นไม่ว่าฟ้าบันคอลูก พูดว่าบันคออยู่ด้วยเลยด้วยอยู่ตุ้มอย่างเรียบร้อย ตัด เอาเลยพ่อเก่งลูก
เอาเลยนะ เอาในก่อน
มาแป๊บเดียวเป็นไหนจักเยอะอย่างเหรอโป๊ะแล้ว ต้องหลายอย่างนี้ไปหลายอย่างนี้ไปดู ต้องหลายอย่างนี้ไปดู
ครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ เราก็ยังดำเนินการต่อเนื่องอยู่นะครับในการทำความสะอาดนะครับ พื้นที่ของวัดปากแพรกนะครับ แต่ด้วยเวลาที่จำกัดนะครับเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาต หยุดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมทางบ้าน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงานนะครับ รวมไปถึงท่านผู้ชมทางบ้าน ต้องการร้องทุกข์หรือเรา ให้เราช่วยเหลือในเรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับสามช่องทางคือหนึ่ง ไลค์คอมเมนต์มาใต้ไลฟ์สดเรานะครับสอง inbox มาทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานสามสายด่วนหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่ งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา